Nett RemaxGreenway ครับ พอเข้ามาในโครงการเนี่ยบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สีเขียวๆร่มรื่นร่มรื่นของโครงการ Ideo Morph สุขุมวิท 38 ส่วนชั้นบนสุดเนี่ยที่ชั้น 10 ก็จะเป็น Facility หลักของโครงการครับ บอกเลยว่าโครงการเนี่ยสามารถเลี้ยงสัตว์ได้ด้วยนะครับ สุนัขตัวเล็กๆ หรือว่าแมวเนี่ยไม่เกิน 10 กิโลเนี่ยสามารถเลี้ยงที่นี่ได้เลย พอเข้ามาสู่ภายในตัวห้องนะครับ ห้องเนี่ยมันจะแต่งในแนวแบบ mood and tone สีขาวๆทางซ้ายมือก็จะเป็นห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำอยู่ทางขวามือนะครับ มันจะเป็นไซส์ 1 ห้องนอนขนาด Duplex แรก ๆ ของโครงการในประเทศไทยเลยนะครับ ขนาดอยู่ที่ 33 ตารางเมตร โดยที่ชั้น 1 เนี่ยจะมีพื้นที่อยู่ที่ 24 ตารางเมตรนะครับ ส่วนที่ชั้น 2 เนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณสัก 9 ตารางเมตร วิวที่ได้เนี่ยก็จะเป็นวิวที่เปิดโล่งนะครับ จากมุมมองชั้น 3 แล้วก็โชคดีมากที่มันอยู่ระหว่างอาคาร 2 อาคารทำให้มันมีช่องลมพอดีเลย ส่วนทางด้านขวาเนี่ยมองไปมันก็จะเป็นถนนสุขุมวิท 38 หรือว่าเป็นถนนสตรีทฟู้ดของสุขุมวิทเลยนะครับ ตัวระเบียงเนี่ยจะสังเกตว่าใช้งานได้จริงนะครับ เพราะว่าเขาจัดวางคอมเพรสเซอร์เนี่ยไว้ด้านบนหัวของเรา พอกลับเข้ามาในห้องเนี่ยทางด้านขวามือก็จะเป็นไฮไลท์เลยนะครับ สีขาวๆที่เห็นทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นตู้เก็บของทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งทำตั้งแต่พื้นถึงฝ้า ขนาด 4.8 เมตรเลย แล้วก็หน้าบานเนี่ยจะเป็น high gloss พอเดินขึ้นมาชั้น 2 เนี่ยขนาดอีกประมาณสัก 9 ตารางเมตร สามารถจัดวางเตียงขนาด Queen Size หรือว่า 5 ฟุตได้นะครับ แล้วก็ทางซ้ายมือเนี่ยก็สามารถจัดวางทีวีขนาดประมาณสัก 43 นิ้วกำลังดีเลย ช่องซ้ายมือเนี่ยครับจะมีบางห้องที่เน็ตเห็นที่เขาต่อเติมเพิ่มอีกประมาณสัก 3 ตารางเมตรได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภาพรวมของโครงการแล้วก็ห้องนี้ครับ ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ถ้าใครสนใจอยากเข้าชมดูห้องจริงนะครับ แล้วก็ดูโครงการบรรยากาศรอบๆเนี่ย สามารถติดต่อเน็ตได้เช่นเคยนะครับ ที่ 098 453 3390 ครับ วันนี้ Nett RemaxGreenway ลาไปก่อน สวัสดีครับ